ครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตทนะครับมาดูราคาน้ำมันนะ วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตอนนี้เป็นราคาน้ำมันนะ ราคาน้ำมันนี้ต่ำลงมากนะครับตั้งแต่ต้นปีนะ คือช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยราคายังอยู่ที่ประมาณถ้าเกิดดูที่เบนซินแล้วกันเนาะ เบนซินเก้าสิบเอ็ดนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณยี่สิบหก ยี่สิบหก บาทอ่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทอ่ะตอนนี้ลงไปผมก็เห็นต่ำถึงสิบหกบาทเลยนะ ลงไปราวๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ราคาต่ำมากครับตอนนี้นะครับอยากจะเดินทางไปทั่วแคว้นแดนอีสานเลยนะ แต่ก็ไปไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โรคระบาด มีมีวิกฤตการณ์โรคระบาดอยู่นะครับโควิด สิบเก้า นั่นเองนะฮะ หลายท่านเนี่ยอาจจะยังสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมราคาน้ำมันเนี่ยมันต่ำลงนะ ตรงนี้มันขึ้นกับอุปสงค์และอุปทานด้วยเนาะก็คือว่าความต้องการของตลาดมันน้อยลง เนื่องจากว่ามันมีการเนื่องจากว่ามีการประชุมโอเปกอ่ะผู้ผลิตน้ำมันโลกอ่ะ คือมีซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นผู้นำนะ แล้วก็มีรัสเซียด้วยนะรัสเซียเนี่ยนอกจากว่าจะเป็นผู้นำ ด้าน ยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วเนี่ยก็ ยังมีเรื่องของพลังงานด้วยนะเป็นคู่ต่อกรของสหรัฐอเมริกา คือมีการลดการผลิตน้ำมันลงเนื่องจากว่ามีความต้องการน้ำมันลดลงใช่ไหมฮะ ทีนี้ก็เลยมีการประชุมเพิ่มเติมในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ก็ ทางที่ประชุมเนี่ยทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เสนอว่ายังให้ลดการผลิตลงไปเพื่อไม่ให้น้ำมันเนี่ยมันล้นเพราะว่าตอนนี้ การใช้น้ำมันมันลดลงนะครับ ก็ก็ก็คือว่ามันมีโรคระบาดไงครับก็คือการเดินทางการท่องเที่ยวมันลดลงอ่ะเขาก็ไม่อยากให้น้ำมันล้นนะ ปรากฏว่าทางรัสเซียเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับก็ ประมาณว่า ไม่ประชุมต่อนะเพราะว่ารัสเซียเนี่ยไม่ต้องการให้สหรัฐเนี่ย ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นนะครับก็คือกลัวสหรัฐอาจจะได้ผลประโยชน์ในการ ผลิตน้ำมันเพราะว่าสหรัฐไม่ได้ประชุมโอเปกด้วยไงนะไม่ได้อยู่ที่โอเปกด้วยทำให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่พอใจรัสเซียมากนะครับที่ไม่ยอมประชุมต่อนะ ก็เลย คือรัสเซียเนี่ยก็คือต้องการที่จะผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นเลยนะครับในเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะแต่ทางที่ประชุมเนี่ยโอเปกเนี่ยเขาต้องการให้ลดการผลิตน้ำมันเนี่ยลงในเดือนเมษายนไปจนถึงปลายปี รัสเซียไม่ยอมปุ๊บก็ ออกจากที่ประชุมแล้วก็จะผลิตน้ำมันนะเต็ม steam ของเขานะครับในเดือนเมษายนไปนะครับทำให้ซาอุดิอาระเบียไม่พอใจก็เลย ทำให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยประกาศสงครามน้ำมันกับรัสเซียโดยทันทีนะครับก็คือเพิ่มกำลังการผลิตนะครับแล้วก็ลดราคาน้ำมันลงนะ เพื่อให้เพื่อส่งให้กับต่างประเทศนะครับทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยลงไปเลยนะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ทำให้ราคาเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่ามันมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยรวมถึงโรคระบาดด้วยที่ทำให้ความต้องการน้ำมันนั้นมันน้อยลงนะแต่หลังจากนี้ไปนะครับก็คงจะทำให้ราคาน้ำมันมันเพิ่มขึ้นนะถ้าเกิดว่าวิกฤตการณ์ของโรคระบาดนั้นมันมันดีขึ้น นะฮะอันนี้คือเป็นเหตุผลเนาะ นี่ราคาอย่างนี้นะครับอยากจะขับรถไปทั่วแคว้นแดนอีสานเลยครับแต่ไปไม่ได้ฮะ พอเหตุการณ์ที่ทางซาอุนะครับก็คือตอบโต้รัสเซียไปใช่ไหมฮะก็วุ่นวายสิครับทีนี้ วุ่นวายไปถึงสหรัฐอเมริกาเลยนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นผู้ที่ผลิตน้ำมันส่งออกเช่นกันนะฮะระดับโลกเช่นกันนะครับ ทางทรัมป์เนี่ยก็เลยขู่เลยฮะขู่โอเปกว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้อยู่นะครับซึ่ง ทำให้มีผลกระทบทั่วโลกอย่างนี้นะครับราคาน้ำมันก็ยิ่งตกต่ำอยู่แล้วเนี่ยทำอย่างนี้ก็เลยไม่พอใจนะครับทรัมป์ก็เลยว่าจะขู่บอยคอตนะฮะ ในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะครับตอนนี้ทางโอเปกก็ประชุมกันแล้วนะครับ ก็ทำการลดการผลิตลงนะครับเพราะว่ามันก็มีผลต่อทั่วโลกนั่นเองนะฮะสุดท้ายแล้วก็คือว่ามันก็มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจด้วยเนาะ ก็ทำให้ลดการผลิตแล้วนะครับสำหรับโอเปกนะ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ลดการผลิตราคามันก็ร่วงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ายิ่งผลิตมากขึ้นหรือว่าเท่าเดิมเนี่ยก็ยิ่งส่งผลต่ออุปทานก็คือว่า supply เกินนะครับมันล้นนะ คือความต้องการมันต่ำอ่ะตอนนี้ โรคระบาดมันเกิดนะครับ ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับที่สินค้ามันจะราคาต่ำลงนะถ้าเกิดว่าความต้องการมันต่ำนะ ก็เดี๋ยวเหตุการณ์ควรจะปกตินะครับถ้าเกิดว่าโรคระบาดมันมันมีวิกฤตที่ดีขึ้นนะครับ